BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่
โบราณสถานเขาคลังในค่ะ
เขาคลังในนะฮะ ท่านผู้ชมดูสิฮะคนโบราณเนี่ยนะครับเขาก็ รู้จักทำถนนนะฮะเราอย่าไปคิดว่าการทำถนนนี่เป็นเรื่องของมนุษย์ปัจจุบันนะครับ จุดที่ผมกับน้องอายยืนอยู่เนี่ยอันนี้คืออิฐโบราณเมื่อ 1,600 ปีที่แล้วแล้วก็อิฐที่อยู่สภาพสมบูรณ์นี่คืออิฐที่ทางกรมศิลปากรนะครับได้ทำการ บูรณะซ่อมแซม ขึ้นมาแทนอิฐเดิมซึ่งชำรุดหักไปหมดแล้วนะครับก็อันนี้เป็นโบราณสถานทวารวดีนะครับก็ตั้งแต่ประมาณพ.ศ. 1100 โดยประมาณ 1200 นะครับท่านผู้ชมดูอาคารนี้นะฮะท่านผู้ชมครับในฐานะที่เป็นนักโบราณคดีก็จะบอกได้เลยว่าอาคารนี้ใช้เป็นพระอุโบสถ ไหม
ก็ ถ้าในสมัยทวารวดีว่าทำเสมาค่ะก็จะมีการล้อมรอบทั้งอุโบสถแล้วก็พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์หรือพื้นที่สำคัญ
อ๋อเข้าใจ
อ่าค่ะ
อันนี้ก็ตื่นตาตื่นใจมากนะครับนี่พื้นอิฐเดิมหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ศิลาก็ยังเป็นศิลาเดิม ใบเสมาโบราณก็ยังเป็นใบเสมาที่เป็นหินธรรมชาติหรือไม่ก็ทำให้เป็นกลมเป็นเหลี่ยมแล้วก็ปักลงไปกันดื้อๆนะครับที่นี่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับหลายท่านบอกว่าอาจจะเป็นพระเจดีย์แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ slope ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยที่ผมชี้อยู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมดูนะ slope เนี่ยลาดขึ้นไปข้างบนอันนี้เป็นส่วนของบันไดทางขึ้นเป็น slope ขึ้นไปหาข้างบนเราสันนิษฐานว่าข้างบนเนี่ย น่าจะเป็น เหมือนกับมหาวิหารหรือเป็นมหาวิหารที่มียอดเจดีย์ นะฮะเจติยวิหารก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ที่เราต้องตรวจสอบอีกเยอะนะแต่สิ่งที่อยากจะให้ท่านผู้ชมมาดูน้องไอจะพาผมมาดูนี่ครับท่านผู้ชมครับน้องไอบอกแล้วว่าสร้างตั้งแต่พ.ศ. ประมาณ 1,100 1,200 และอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับก็มีการมาบูรณะประมาณพ.ศ.
ค่ะ วันที่14พ1,300
1,300 นะครับอีก100-200 ปีต่อมานะครับมีการบูรณะเราทราบได้ไงท่านผู้ชมดูนี่เลย นะครับดูไอ้สีขาวๆเนี่ยข้างในเนี่ยนะครับ สีขาวๆโค้งๆเป็นแถบเนี่ยอันนี้คือ ลูกแก้วนะครับลูกแก้วนะครับเราเรียกว่าลูกแก้ว โกมุตเหนือขึ้นไปเนี่ยเป็นหน้ากระดานเรียบนะครับแล้วก็ใต้ลูกแก้วโค้งลงมาก็เป็นหน้ากระดานเรียบเป็นชั้นๆลงมาเลย ส่วนศิลาแรงทั้งหลายที่เห็นตรงนี้ ก่อทับปิดลงไปบนลวดบัวหรือลูกแก้วตรงนี้ส่วนตรงนี้นี่ที่เห็นเป็นขั้นบันได3ขั้นเนี่ยนะครับเป็นฐานหน้ากระดาน3ชั้นเนี่ยนะครับ ก็เป็นของรุ่นประมาณพ.ศ. 1300 1400 นะครับในยุคต่อมาที่มีการขยายฐานของอาคารนี้ให้กว้างขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับเราจะเห็นขอบลายนะครับตรงกลางเป็นลายวงกลมสลับลายสี่เหลี่ยมเจออยู่เป็นลายขอบนะครับของหลายวัฒนธรรมนะครับหลายยุคหลายสมัยของอินเดียนอกจากนั้นนะครับเรายังค้นพบนะครับ รูปปูนปั้นนะครับเป็นรูปสิงโตมองเห็นด้านข้างเนี่ยฮะท่านผู้ชมดูนี่นี่นะฮะนี่สิงโตนี่หน้าชัดเจนสวยงามมากเลย นี่ยังไม่พอ เรายังเจอนี่ครับ ลายกระหนกก้านขดนะครับลายกระหนกก้านขดลายผักกูดเป็นกาบขึ้นมาเลยนะครับตรงมุมของลวดบัวกุมุต นะครับตรงลายตรงมุมของลวดบัวกุมุตเนี่ยเป็นลายกาบขึ้นมานะครับเป็นลายกาบประดับด้วยลาย ก้านขด นะครับผักกูดอันนี้ยังไม่จบนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ เราจะเห็นในช่องนี้สี่เหลี่ยมนี้นะครับเป็นลายก้านขดผักกูดเนี่ยนะครับ ก้านขดผักกูดเนี่ย8อันล้อมรอบแล้วก็ตรงกลางเนี่ยนะครับเป็นลายดอกบัว8กลีบนะครับลายดอกบัว8กลีบบานอยู่ตรงกลางเป็นลายดอกไม้ใช้คำว่าลายดอกไม้8กลีบลายดอกไม้8กลีบเนี่ยนอกมันก็จะเป็นตัวแทนของทิศทั้ง8เหนือใต้ออกตกตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้ตกเฉียงเหนือตกเฉียงใต้นะครับก็ได้นะครับมันเป็นทิศอันเป็นมงคล8ทิศนะครับด้านนี้นะครับทำเป็นรูปคนแคระแบกนะครับแล้วก็ตัวเฉียงเฉียงนะครับนี่เอาสองมือเนี่ยยันที่เข่าแล้วก็นั่งยองๆคนแคระนี่ก็พุงพลุยออกมานะครับคุณพุงพลุยมาหัวไม่อยู่แล้ว นะเสียดายหัวหายไปเลยฐานหน้ากระดานล่างสองข้างเนี่ยนะครับฐานอันนี้กับอันนี้ทั้งซ้ายทั้งขวาที่ฐานหน้ากระดานเนี่ยนะครับ ทำเป็นแนวเส้นขวางตรงกลางนะครับแบ่งนะครับข้างบนข้างล่างนะครับให้เป็นลายก้านขดผักกูดนะครับที่ปลายเนี่ยนะครับทำเป็นทรงสามเหลี่ยมเนี่ยแล้วก็บานออกอย่างเงี้ยท่านผู้ชมครับปลายบานออกอย่างนี้แล้วก็กรีดให้เป็นเส้นๆอันเนี้ย หมายถึง ดอกบัว ดอกบัวสายนะครับดอกบัวสายก็คือดอกบัวกุมุตดอกบัวกุมุตเป็นดอกบัวสีน้ำเงินในสมัยโบราณเนี่ยนะครับตั้งแต่ในประเทศ อียิปต์มาจนถึงอินเดีย มาจนถึงไทย เราจะใช้บัวกุมุตเนี่ยนะครับเป็นบัวที่ถวายพระ มาในสมัยอยุธยากับรัตนโกสินทร์เนี่ยเราถึงได้เปลี่ยนจากบัวกุมุตเป็นบัวหลวงแทน มาด้านทิศใต้ของศาสนสถานแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับฐานหน้ากระดานข้างล่าง เนี่ยเรียกว่าหน้ากระดานใหญ่เนี่ยหน้ากระดานคือฐาน ไม้กระดานก็คือไม้เรียบ ฐานหน้ากระดานก็คือฐานเรียบฐานล่างสุดเนี่ยฐานหน้ากระดาน ถัดขึ้นมานะครับก็ยังเป็นหน้ากระดานชั้นที่2นะครับ ในช่องของหน้ากระดานชั้นที่2น้องไอ <laughs> ใส่ลายอะไร
อ๋อลายอันนี้นะคะก็จะเป็นเราเรียกว่าลายประเภทประจำยามก้ามปูนะคะก็เป็นมีเอกลักษณ์ที่ศรีเทพเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ตรงที่ว่าระหว่างลาย สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนะคะตรงกลางอะค่ะ
นี่
จะมีเส้นเชื่อมระหว่างลายด้วยกันนะคะแล้วในเส้นเชื่อมนั้นนะคะก็แตกออกมาเป็นลายกนกผักกูด เป็นลายเลขหนึ่งไทยนะคะเป็นจำนวนมากค่ะอันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของทางศรีเทพนะคะ ค่ะ
เจอเป็นช่วงช่วงหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
โดยตลอดแล้วก็ส่วนถัดขึ้นไปอีกนิดยาวตลอดเลยนะฮะท่านผู้ชมครับตลอดแนวเลย แล้วก็เหนือขึ้นไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นคนแคระแบกนะครับคนแคระแบกคนแคระแบกในที่นี้เนี่ยนะครับลำตัวเป็นคนเราจะเห็นขาแขนเห็นขาสองข้างแล้วก็พุงปลิ้นออกมานะครับแล้วก็แขนสองข้างเนี่ยยกขึ้นกลางแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ศีรษะเนี่ยจะเป็นสัตว์ต่างๆนะฮะอันนี้ศีรษะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อันนี้ก็จะเป็นศีรษะเป็นช้างแต่จริงๆอันนี้เป็นช้างแบกเลยนะเพราะขาเป็นช้างไม่ใช่คนละอันนี้นะครับเป็นช้างแบกเลยนะครับส่วนด้านนี้เนี่ยจะเป็นคนแคระแบกหรือจะเป็นยักษ์แบกก็ได้นะครับเพราะว่า คิ้วมันขมวดหัวคิ้วอ่ะท่านผู้ชมเจาะเข้าไปที่หัวคิ้วเนี่ย หัวคิ้วเนี่ยมันขมวดเป็นม้วนขึ้นมาเนี่ย บางทีมันจะเป็นหัวคิ้วของยักษ์ นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ตามันถลนโปนออกมานะครับแล้วก็ใส่ต้มหูกลมๆอยู่ข้างสองใบหูเนี่ยมันเป็นต้มหูซึ่งนิยมกันในสมัยทวารวดีเป็นอย่างมากนะครับใหญ่มากเลยใส่เข้าไปเนี่ยระเบิดติ่งหูนะครับเจาะติ่งหูแล้วระเบิดติ่งหูแล้วก็ทำให้หูเนี่ยยาวลงมาจนถึงหัวไหล่เลยนะครับก็เป็นคติว่าเป็นความงามนะครับตามอุดมคตินะครับอันนี้มาถึงลายหน้ากระดานตรงนี้อ้าว หน้ากระดานตรงนี้เปลี่ยนอีกแล้วสนุกจังเลย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือลายก้านขดนะคะ ข้อสังเกตของลายก้านขดที่เขาคลังในที่ศรีเทพเนี่ยจะมีการมัด ก้านนะคะเป็นข้อๆนะคะ ซึ่งสำคัญเลยก็คือลักษณะนี้เนี่ยปรากฏว่าเราไปเจอที่ปราสาทบรรทายศรีเหมือนกันนะคะว่ามีลักษณะคล้ายกัน ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะศรีเทพกับทางเขมร ก็เมืองพระนครก็น่าจะมีความสัมพันธ์อะไรกันบางอย่าง
ใช่
ใช่ค่ะ
ลายเนี้ยนะครับที่น้องไอเปรียบเทียบกับ โบราณสถานที่กัมพูชาคือปราสาท บันเตียสเรยหรือบรรทายศรีเนี่ย มันมีจารึกกำกับที่บรรทายศรีว่าสร้างโดยอัครมหาเสนาบดีเมื่อพ.ศ.
1510 นะครับอันนี้เนี่ยสร้างประมาณ 1,300 1,400 แต่ก่อน 1,510 ที่มีการสร้างปราสาทบรรทายศรีลายเหล่านี้ก็น่าจะเป็นที่รู้จักกันในกัมพูชาแล้วก็ในพื้นที่ศรีเทพแห่งนี้นะครับลายคนแคระแบกหรือลายสิงแบกอันนี้สามารถไปเปรียบเทียบได้กับที่เจดีย์จุลประโทนนครปฐมนะครับอันนี้แปลว่าวัฒนธรรมทวารวดีเนี่ยนะครับมันกระจายจากภาคกลางขึ้นมาทางตอนเหนือถึงเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็อาจจะแผ่ขึ้นไปจนถึงหริภุญชัยไปจนถึงภาคอีสานอันนี้ช้างคุดคู้แบกอยู่นะครับงามมากเลย ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับท่านผู้ชมครับโบราณสถานแห่งนี้เนี่ยนะครับเป็นโบราณสถานที่ทรงคุณค่ามากนะครับในทางประวัติศาสตร์ในทางโบราณคดีในทางศิลปกรรม นะครับท่านที่ชอบงานโบราณศิลปกรรมต่างๆเนี่ยมานะครับเราก็จะได้เห็นนะครับเรื่องราวของโบราณสถานเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมในสมัยทวารวดีก็ตั้งแต่ 1,100 1,200 1,300 1,400 ช่วงเนี้ยนะครับก็จะเป็นช่วงอายุเวลาของโบราณสถานแห่งนี้นะครับ มาถึงช่วงคำถามนะครับท่านผู้ชมครับถ้าหากท่านผู้ชมตอบได้นะครับต้องพิมพ์คำตอบของท่านนะครับส่งไปที่โทรศัพท์หมายเลข 0818789000 นะครับภายในช่วงระยะเวลาที่รายการกำลังออกอากาศอยู่เท่านั้นนะครับคำถามวันนี้ก็ง่ายอีกแล้วนะครับว่าวันนี้ถามว่าโบราณสถานที่เราดูวันนี้อยู่ในเขตเมืองในหรืออยู่ในเขตเมืองนอกตอบมาอันเดียว ขอให้โชคดีครับ
บ่อน้ำแห่งนี้ค่ะพอสมัยหนึ่งพอไม่ได้ใช้งานแล้วค่ะเขาเอาดินมาถมบ่อนี้ให้มิดเพราะฉะนั้นโบราณวัตถุก็อาจจะมากับดินที่มาถมเอานี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อเข้าใจ